สวัสดีครับพี่น้อง อี พี นี้พบพ้อกับเซียนต๋องครับสิพามาเจาะรูบั้งไฟครับผม เฮ็ดบั้งไฟจรวดครับ ขนาด สามทับแปด นะครับ สามทับแปด ยาว สิบห้า เซนครับผม นะครับ ระยะจุดเซียนต๋องสิใส่ เก้า เก้าเซนครึ่งนะครับ ระยะจุด นะครับ ก็คือมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หูออกนะครับ หูออกเส้นต้องสิใส่ ขนาด ห้าจุดห้า มิลครับผม ห้าจุดห้า มิลนะครับ ส่วนหูในนะครับเส้นต้องสิใส่สามมิลครับผม สามมิล เหล็กสามมิลครับ แทงหูจุดเลย ไป อดีตแทงท่านในสุดนะครับ แต่หูออกกับหูในนี่ แล่นไปได้จักน้อยนึงนะครับ <coughs> ได้ละมันไก่ อันนี้เป็น เหล็กเส้นต้องเอามาดัดแปลงนะครับเฮ็ด แนวเจาะนะครับ วัดเบิ่งครับ มาแทงได้ขนาดไหน โอ้ เป๊ะเลย มองจุด <coughs> นะครับ เสร็จแล้วก็ อาจจะมาใส่หางครับผม ใส่หางแบบนี้ อาจจะมาประกอบแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่าง อันนี้ เช่นต้องใส่ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่งทับสอง นะครับ มาบาดเป็น สี่ แฉกนะครับ เอาเทป พันจักหน่อยครับผม จักรอบหนึ่งครับ จักรอบหนึ่ง เราก็ใส่เข้าไปครับ นี่ออกส่งเน้นๆนะครับ กันหลุดครับ กันหลุด นี่ ใส่ไปแล้ว ใส่อีกอย่างหนึ่งมันกาวห่อนครับผม ตอนนี้กาวว่าห่อนนะข้นห่อนนะครับ โอ้ลืมบอกระยะนะครับ ว่าใส่ความยาวเท่าไหร่ครับ รับเมีย ระยะห่างนะครับ อยู่ที่ สิบห้าเส้นครับผมพี่น้อง สิบห้าเส้นเด้อ ขนาดความกลางของ หางจะแล้วแต่มักเลยครับมักองศาใดนะครับ นะครับองศา เอาหาเอา แล้ว เราเอากาวห่อนนะครับ ทา ฝั่งหน้า พลาสติกเล็กน้อยนะครับอันนี้ใส่ใส่เป็นอัน ท่อ พี วี ซี นะครับเอามาแบนเอา หล่นไปแบน ใส่เข้าไปครับ อ่าได้แล้วหนึ่งข้าง ท่อ พี วี ซี ไปครับข้างที่สอง ข้างที่สอง ข้างที่สามครับผม ที่สามครับ สาม ไปข้างที่สี่ครับผม
มันปิดเด็กน้อยเล่นแซวแซว
โรงเรียนปิด ที่สี่ครับผมเสร็จแล้วเรา เอากาวร้อนหยอดตืมนะครับ เนาะ ให้แข็งให้ทน นะครับกันหลุดนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ถือว่าเราสามารถใส่จุดได้เลยนะครับ บัดนี้เช่นต้องสามารถติดเหลี่ยมครับตกแต่งให้สวยงามนะครับ ถาบระยะติดเหลี่ยม ระยะไหน ตกแต่งให้สวยงามครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันคงทนครับผม คงทนซอยยึดหางไว้ครับ ยามขึ้นไปจะได้หางบ่หลุดครับผม ไหลให้งามเลยนะครับพี่น้อง อีกอันหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่ง งามด้วยครับ โอ้ไหลไหลไหล <coughs> มาติดรอบอีกรอบนึงครับ หาเบิ่งกันครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว เราก็สิมาใส่ ตัวปล่อยบั้งไฟครับ ใส่เป็นหลอดครับผม ใส่เป็นหลอดนะครับ ตัวนำทาง เราก็เล็งหาหมอง ติดตรงๆนะครับ ได้ที่แล้วเราก็ กาวฮอนครับผม ไป อ่า ที่ว่าเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ ซองบักเลย นี่ครับ บั้งไฟขีปนาวุธหรือบั้งไฟจรวด ของเซียนตองสี่แฉกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปพบพอกันตอนจุดครับผม อี พี นี้ก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซียนตองน้ำเด้อครับผม ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ